สวัสดีทุกคนวันนี้นะคะเจี๊ยบอยู่ที่ วัดไชยาติการาม โรงเรียนสุดีที่เจี๊ยบเคยเรียนอันนี้เป็นโรงเรียนวัดนี่ทุกคน ใครที่เป็นศิษย์เก่านะคะ ถ้าคิดถึงโรงเรียนเดี๋ยวจะพาไปดูแต่ตอนนี้นะคะ เราไปดูร้านส้มตำแม่ใหญ่อ่อนก่อน เป็นส้มตำในตำนานที่ กินประจำ เวลาเที่ยงเนี่ยต้อง คือเป็นร้านที่แบบว่าต้องฝากท้องอ่ะเป็นร้านที่ฝากท้องประจำ แล้วก็ส้มตำของเขานะคะจะมีความนัว ความแซ่บ แบบไม่เหมือนใครอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าตอนนี้ ร้านเปิดหรือเปล่า เราไปเดาซิไปดูซิว่าเปิดไหม ใช่แล้วไป กันเลย คิดฮอดยายอ่อน คิดฮอดส้มตำแม่ยายอ่อน ยายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คอยคิดว่าเจ้าว่าเปิดไหม
คิวโดนบ่ มีหลายคิวอยู่โดนเติบ
บ่ต่อจะคิววะ บ่ ตั้งแต่พูนมาพี่กับประมาณหาคิวเนาะ
ไม่เลือก
ข่อยมาเลือกตั้งข่อยก็เลยคิดฮอดเจ้าก็เลยแวะมาหา <laughs> ข่อยมาแอบถ่ายคลิปนะเด้อ ข่อยเฮ็ดช่อง เป็นยังไงอยู่ดีมีแห้ง
จ้าอยู่ดีมีแห้งอยู่
อันแล้วพวกไอ้ลูกๆเจ้าเด้อ
ฮะ
ตามคิวในห้องคิวข่อยเอาไว้สักวัน ก็ตำไว้ก็เอาไว้นี่ข่อยสิไป เอาลาบเงี้ยนยายกาบนะ
จ้าจ้า
เด้อ
จ้า
อันพวกหมูย่อหรือว่าไข่ต้มเจ้ายังมีอยู่บ่
บ่ทันมีอีหล่ะเพิ่นบ่ทันได้มามื้อนี้
บ่
จ้า
อัน คิดฮอดตอนที่ว่าอยู่ซื่อดีเนาะ
จ้า
พากันมากินส้มตำกับเจ้า
แม่น
บอกพื้นเจ้าอยู่ว่าเดี๋ยวสิมีโอกาสแวะมาหา
<laughs>
บ่ได้มาจ้าเถื่อบ่ได้กลับบ้าน
โอ้ยอีหล่าอยู่ไส
พอดีว่าไอ้อูดเพิ่นเลือกไอ้เพิ่นลงสมัครข่อยก็เลยมาให้กำลังใจเล่า
อืม อยู่ไสก็ยากหั่นล่ะ
แม่นอยู่ นึกว่าเจ้าเลิกเฮ็ดไปแล้ว
ย่างขอแต่ว่าอยู่ดีมีแห้งเนาะ มีสุขภาพแข็งแรงหลายๆอย่าง
อันตั้งแต่เจ้าตำมาจักปีวะ
โอ้ยหลายปี
ของข่อยนับช่วงเวลาข่อยก็ประมาณ20แต่ก่อนหน้านั้นเจ้าต้องตำอยู่แน่นอน
จ้ะ
ก็รวมเป็นเท่าใด
มันก็
จื้อได้บ่
ตะกี้เนาะยามหน้าเฮาก็ไปเฮ็ดนาคือเก่านั่นจักสิร่วมปีจังได๋ <laughs> ยามเฮ็ดนาก็ไปเฮ็ดนา
ว่าเที่ยวหาเบิดแล้วบ่ หรือยังอยู่
เออ โทษเด้อโทษด้วยล่ะ
อันพวกไอ้อาไปแล้วมาบ่
ไอ้อาบ่ได้มาอีหล่ะอาอยู่นครปฐม
บ่
จ้า
ลาไอ้ลูกชายคนน้อยเจ้าเด้
นั่นนี่
ใจผู้ใด
นั่นแหละถือถาดไป
เอ้านี่ติ
ยำแฟน
อ้าวข่อยจื้อเพิ่นบ่ได้
<laughs>
อันพากัน <laughs> ผู้บ่าวในตำนานพากันกรี๊ดกรี๊ดนะพวกผู้สาวนะผ
แมนู้
สาวในยุคนั้นแม่นบ่ล่ะ
แมนจ้ะ
ก็ว่าไอ้อาไอ้อานะ
อืม
ตอนนี้เจ้าอายุเท่าใดล่ะ
ตอนนี้69สิเข้า7แล้วล่ะ
69ก็ยังบ่เฒ่ายังได้อยู่
<laughs> จักหน่อยก็เฮ็ดบ่ได้เนาะ
แม่นไอ้น้ำปลาแดกนี่เจ้าต้มเองคือเก่าแม่นบ่หรือว่าเจ้าเฮ็ดซำ
เพิ่น เพิ่นต้มมา
อ๋อเจ้าต้มมา
เพิ่นพวกไอ้ผู้ส่งน่ะนะต้มมากับ เพียงแต่เฮามาผสมกับตอน คือผู้ใดมักกินตอนจังซี้นะ
อืม ก็ยังฮุดคิดฮอดคือเก่าผู้ใดอยากมากินตำบักหุ่งยายอ่อนก็ยังขายคือเก่ามีวันหยุดบ่ยาย
ปกติคันบ่มีธุระไปยายก็บ่หยุดจังซี้ล่ะ
ก็คือว่าบ่แน่บ่นอนเนาะ
จ้า
ก็คือว่ามาจอบเบิ่ง
จ้า
ถ้าเกิดว่าเปิดก็คือเปิด
จ้า
ปิดก็คือปิดนะ
<laughs> คือปิดวังหันก็ปิดตากเขา ตากเขา เอาเขาขึ้นเหล้าขึ้นหยังเนี่ยก็จังอันนั้น
อยากหัวเจ้าของตอนที่ว่าเรียนสุดีเนาะ
<laughs>
แต่เวลา เบื่อเบื่อหรือว่าบ่มีคาบที่ว่าสำคัญนี่พากันโดดมากินตำบักหุ่งยายอ่อน อัน
แม่น
ของกินคู่ก็ต้องมีพวกขนมจีนไข่ต้มแล้วก็หมูยอ
แม่น เอาชิมดู
เอ้าครกนี่ของไผ
ของเพิ่นแต่ว่าเพิ่นว่าเอาเผ็ดหวาน
ข่อยซิมมันก็ได้
นะ
เฮ้ย
เผ็ดหวาน เป็นไง
ยังแซ่บคือเก่าอยู่
หวานอยู่บ่มีแล้วบ่
หวาน
จ้ะ เอาเผ็ดหวานคนนะ
ข่อยเอาตามสูตรเจ้าโลด ผู้ใดสิตามมากินก็ตามมาเด้อ ยังขายคือเก่า แต่ว่าวางแผนว่าสิหยุดตำ คิดว่าอยู่บ่
โอ้กะสิมีอยู่ตัวอีหล่ะเนาะ
แบบมีบ่
ฮะ คันบ่มีธุระไปยายก็บ่ทันอยู่ดอกเออก็ อยู่ดีมีแรงแข็งแรงอยู่ก็เฮ็ดได้ก็เฮ็ดไปซะก่อนว่าซั่นน่ะ ลูกหลานนี่ล่ะเที่ยวมาดูนี่คือมีแต่รถจอดจังซี่ โอ้เขาเจ้าก็มาไกลมาไกลเนาะแบบว่า
ข่อยก็ว่าโอ้ เออ
ค่าน้ำมูกน้ำมันมา
ตอนนี้เจ้าขายอยู่เท่าใด
30 บาทเนี่ย
ไอ้สมัยก่อนขาย10 บาทเนาะ
<laughs>
10 บาทแล้วก็มาขึ้น
ตั้งแต่ 10 บาท
20บ่ ปัจจุบันครก 30ตามสภาพเศรษฐกิจเนาะ
30 50 แล้วแต่ นะ
ทุกอย่างมันขึ้นราคา โอเค
อีหล่ะ
ได้แล้วจ้า ถุงกับบักหลายหนึ่งนี่
สวัสดี
ปริมาณแต่ก่อนนะพวกเฮาก็มาซอยซับยังสิล่ะ
อ๋อครับ
อันตัวรุ่นผู้ใดวะ รุ่นเดียวกันกับไผเฮาอยู่บ้านออนศาสตร์
เสียรุ่นไทยหนอ
อันเฮา รุ่นเดียวกันกับพวกไอ้ป้อม พวกไอ้
อ๋อ
ตุ๊ก
ครับ
แล้วก็ ซุ่มเฮาก็มีพวกไอ้สงกรานต์ไอ้ปุกลิก
อ๋อครับ
เออ พอดีว่าสิมาอัดคลิปไว้หมู่ผู้ใดที่คิดฮอดยังขายคือเก่า
ครับ
เออวันที่นี้ก็เลยว่ามาเลือกตั้งนะก็เลยว่าเออแวะมาเบิ่งกันนะว่าเรามาขายอยู่บ่ แต่ว่าเพิ่นก็เลิกขายไปหลายอย่างเนาะ
ครับ
แต่ก่อนมันมี พวกทอดมันทอดกล้วยอิหยังจั่งซี้นะ
มันบางลูกแน่แต่คุมื้อนี้มันบ่มีเพิ่นก็ฮอดแต่เริ่มขายนี่เพิ่นหยุด
บ่
เกี่ยวข้าวหยุดเกี่ยวข้าวก็ ฮอดแต่เริ่มมื้อนี้
เออ
แล้วมันบ่มีของเขามันก็บ่ได้ไป เองมันก็ให้เขามาส่งนะ
อ่า โอเคบ่กวนแล้ว
<laughs>
อันนี้ถุงละ30ของข่อย นี่ เอาไว้นี่เด้อ ผู้ใดอยากสิมากินพิกัดก็คือใกล้ๆวัดเนาะ
จ้า
อยู่โรงเรียนวัดอิหยังก่อข่อยลืม วัดชยาติการามไหม
วัดอืม โรงเรียนคือดี
เออโรงเรียนสุดี บ่ยากเขามาพ้นเมืองถามไผก็ได้หูจักยายอ่อนเบิด
<laughs>
ส้มตำในตำนาน
จ้า
ขอบคุณค่ะ
จ้า ขอบคุณหลายๆล่ะจ้า
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
มันหน้ามันหลายมันสิเหี่ยวว่ะ
โอ้ได้หลายนะนี่
มันก็เยอะหรอก
อันนี้30 บาทโอ้ยยาน้ำล้นเลย
อุ้ย
เราต้องเปลี่ยนจานไหมเนี่ยเอ้ยลองเทดู
ก็ตรงสิแหละ
เออโอเค จวดจวด
ได้อยู่
ได้อยู่คือไม่ได้หาอะไรหนุนได้ไหมอ่ะ อันนี้คือส้มตำในตำนานส้มตำยายอ่อน
โอ้ยเดี๋ยวก็มันหกหรอกข้างๆเนี่ย
เอาหนุนหนุนไว้หนุนไว้ เอ
เฮ้ยมันจะห้กกันว่าตรงเนี้ย
ย
โอ้
ไอ้ยา
ยเดี๋ยว
โอ้ยกรี๊ดกราดกันเลยทีเดียว
โอ้ยสิคือบนอน
เอาเจ้าของ
เดี๋ยว หายังมันหนุนเนี่ยอันนี้ฟ้าใช่ไหมเดี๋ยวนะ
โอ้ยแค่นี้มาเหมือนเดิมเนาะ
เป็นยังไง
อร่อย
<laughs> ยองเดี๋ยวโป่งเนี่ย
เป็นบ้าได้ไงน่ะ
เร็ว
เดี๋ยวตกเลย เป็นบ้าอะไร
เป็นกรรมการนี่
ก็ กรรมการเนี่ยตัวพิการแล้ววะ
เฮ้ย
อย่าปากเดี๋ยวกำลังสีซิม ตำหมกฮงยายอ่อน
ไม่อยากก่อน
ส้มตำในตำนานแหม่ คือหลายอย่างแต่โอเค
แม่กินข้าวคนเดียว
อันหนึ่งสองสามใส่ปาก
เรียกเราบ่นี่ เรียกยัง
คือลีลาเถอะวะอ้าว เป็นยังไง
โอ้
เป็นยังไง
ครับครับ
โอ้
สุดยอด แบบนี้ของคำนำเนื้อ
เออ
ใส่รสใส่รสหลายว่ะ
เอาความจริงมาบอกอีกแล้ว มีแต่น้ำ
เหมือนแบบจอนอ่ะ
นี่เด้อ มือเลยปะ โอ้ย มีแต่ผัก มาตามมา
เอาพี่ เป็นไง
แซ่บอีหลี
แต่เรา
แต่อีกอะเหมาะขนาดมักคนไง
แซ่บคือเก่า ไป
กล้ำอย่างกล้ำอย่างกันนะ
เออกลัว
เหมาะขนาด